สวัสดีครับผมพชระนะครับเดชะภัทรวสุนะครับก็เรียกง่ายๆนะครับชื่อไมค์นะครับเนาะปัจจุบันนะครับผมก็อายุ 25 ปีนะครับก็วันนี้นะครับผมนะครับอยากที่จะแบ่งปันนะว่าถ้าวันนี้นะครับเรานะครับอยากที่จะมีเวลาอิสระนะครับอยากใช้ชีวิตอิสระนะครับเนาะแล้วนะครับทำไมเราถึงต้องรอเกษียณด้วยนะครับในเมื่อวันนี้นะครับเราที่สามารถนะครับทำได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนเนาะอยากที่จะมีชีวิตที่อิสระนะครับผมนะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะมีชีวิตอิสระเนาะตั้งแต่อายุ 20 นะครับแล้วผมก็เลยมามองนะครับว่าเฮ้ยแล้วมีงานอะไรบ้างนะครับที่ทำให้ผมเนาะหรือหลายๆคนนะครับมีชีวิตที่อิสระ นะครับผมก็เลยนะครับมาศึกษานะครับผมก็เจอธุรกิจนี้ครับ Unilever เนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยอันดับต้นๆของโลกเนาะ เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็เคยได้ยินเนาะหรือเคยใช้กันมาก่อนนะครับ Unilever เนี่ยนะครับมีแบรนด์นะครับมากกว่า 400 ตราสินค้านะครับจำหน่ายใน 190 ประเทศทั่วโลกนะครับ ยอดขายเนี่ยมากกว่า 2 ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็ 2,000 ล้านคนนะครับใช้สินค้าของ Unilever ทุกวันนะครับ Unilever นะครับเขามีงบวิจัยเนาะปีหนึ่งเนี่ยมากกว่า 60,000 ล้านบาทนะครับในการวิจัยสินค้าต่างๆให้กับเราเนาะแล้ววันนี้นะครับเราสามารถร่วมมือกับ Unilever ได้นะครับในแบรนด์ Unilever Life นะครับเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่เป็นรูปแบบของแพลตฟอร์มนะครับแต่วันนี้ครับโชคดีมากเพราะว่า Unilever Life นะครับเปิดโอกาสให้เราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกับ Unilever Life ได้นะครับ เชื่อมต่อระหว่างสินค้านะครับอุปโภคบริโภคในแบรนด์พรีเมียมกับลูกค้านะครับคนที่ต้องการสวยขึ้นมีไหม ต้องการหล่อขึ้นมีไหมครับต้องการสุขภาพดีขึ้นหรือคนที่อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะครับเราเชื่อมต่อคนพวกนี้นะครับให้รู้จักกับแพลตฟอร์มของ Unilever แล้วเขาสามารถมาซื้อสินค้าจะหน้าร้านก็ได้หรือบนออนไลน์ก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าแล้วแพลตฟอร์มของ Unilever นะครับเขาช่วยเราแบบไหนบ้างนะครับ Unilever Life ครับเขาลงทุนหน้าร้านให้เรา เนาะอย่างที่ประเทศไทยนะครับก็มี 30 กว่าสาขานะครับ ไม่ว่าคุณหรือลูกค้าคุณนะครับจะเข้าไปช้อปปิ้งเข้าไปเดินซื้อสินค้าจากที่ไหนจากประเทศไหนคุณสามารถรับส่วนแบ่งได้ด้วย อีกเรื่องหนึ่งคือด้านของออนไลน์นะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับคนมาทำออนไลน์กันเยอะนะครับแต่ทำออนไลน์ปกติแล้วต้องทำยังไงครับแต่วันนี้ถ้าเกิดเราร่วมมือกับ Unilever Life นะครับสิ่งที่เราไม่ต้องทำเยอะมากๆนะครับคืออะไร นะครับ Facebook เนี่ยเราเปิดเองได้เนาะ สินค้านะครับเขาลงทุนให้เราปีหนึ่ง 60,000 กว่าล้านบาทนะครับคอนเทนต์นะครับเขาจ้างคนเขียนคอนเทนต์ดีๆมาให้เรานะมีรูปภาพสวยๆทุกวันเราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับมีเว็บไซต์เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเราด้วยนะครับ มีการช่วยเราทำการตลาดด้วยเนาะ มีระบบทั้งโอนเงินก็ได้ตัดบัตรเดบิตเครดิตก็ได้นะครับหรือจะเก็บเงินปลายทางก็สามารถทำได้นะครับ มีระบบแพ็คของจัดส่งเนาะทั่วประเทศให้เลยนะครับแล้วก็มีในต่างประเทศด้วยนะครับ มีเรื่องของการสต็อกสินค้าให้เราด้วยนะครับ เรื่องของการติดตามเนาะก็ทำคนละครึ่งกับเขาเรื่องของการเพิ่มยอดขายก็ทำคนละครึ่งกับเขานะครับลองดูว่าถ้าวันนี้นะครับเราทำคนเดียวทั้งหมดเราต้องทำทั้งหมด10อย่าง แต่ดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้เราร่วมมือกับ Unilever Life นะครับเราทำเพียงแค่2อย่างครึ่งนะครับ ทุกท่านที่ฟังอยู่นะครับอยากทำแบบไหนอยากทำเองทั้งหมดหรือว่ามีคนช่วยทำดีกว่ากัน โอเคเนาะแล้วเขาก็ยังมีสนับสนุนทั้งหมดเยอะแยะมากมายเนาะเช่นหน้าร้านโซเชียลมีเดียเว็บไซต์หรือว่า digital tool ต่างๆอย่างอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเนาะเป็น Unilever Life Learning Studio นะครับคุณสามารถเข้าอันนี้บนออนไลน์ได้เลยเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับไม่ว่าคุณอยากจะศึกษาด้านการทำธุรกิจออนไลน์คุณเข้าไปเรียนได้เลย ไม่ว่าคุณอยากจะศึกษาด้านสินค้าพรีเมียม สินค้า beauty สินค้า healthy นะครับหรือการทำธุรกิจต่างๆคุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับด้วยตัวคุณเองได้เลยนะครับ แล้วพอคุณเรียนรู้แล้วคุณอยากไปแนะนำหรืออยากไปโพสต์ต่อ นะครับก็มีคลัง content library ให้เราด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะเข้านะครับไปดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลดรูปภาพดาวน์โหลดวิดีโอต่างๆเพื่อนำไปส่งต่อให้กับลูกค้าให้กับเพื่อนๆเราได้ด้วยนะครับวันนี้ถ้าเกิดมีคนเสนอโอกาสให้คุณนะครับแต่วันนี้เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่า นะครับให้เรารับไว้ก่อนนะครับแล้วมาศึกษาวิธีการทำในภายหลังเพราะวันนี้ครับคุณไม่รู้หรอกว่าวันนี้ครับที่คุณฟังอยู่เนี่ยเนาะอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวคุณหรือครอบครัวคุณเลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ